สวัสดีจ้า เดี๋ยวมื้อนี้สิพามาเก็บมะระขี้นกเด้อจ้ะ มะระขี้นกข่อยยังมีหน่วยอยู่เด้จ้าพุ่นน่ะ เบิ่งดู เห็นบ่หอยต้องเต้งอยู่พุ่นจ้ะ เพีย เดี๋ยวสิเก็บก่อน มีแต่หน่วยกำลังงามๆเลยจ้ะเพีย มีแต่หน่วยกำลังพอกินเลย นี่ก็ตามาพร้อมเด้อจ้ะนี่ก็ตามาพร้อม เสียงนาฬิกากับแป้งแป้งอยู่เนี่ยนาฬิกาอันของโบสถ์เนาะจ้ะเนาะ ได้ยินบ่พวกเจ้าเสียงนาฬิกา เสียงนาฬิกาจากโบสถ์นะจ๊ะ ปีนบันไดเก็บได้อจ้ะนี่ สั่นเก็บบ่ถึง อยู่สูง เฮีย คือดังยาวแท้อันนาฬิกาก็ได้เนาะหนวกหู เดินยับบันไดก่อนเด้อจ้า อยู่สูงสูงก็มีเดมะละข่อยจ้าเพีย เบิ่งดู เพียดึงเก็บเอาเลยเด้ปีนบันไดเนาะจ้ะเนาะมื้อนี้มีคนเก็บซอยผมเด้อจ้า พ่อบ้านพ่อบ้านเก็บซอย เอาเหยียบบ่ถึงเหยียบบ่ถึงเลยนะ เดี๋ยวจะตกบันไดอีกยาก ต้องยับบันไดอีกแล้วจ้า เดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นไปอีกสั่นหนึ่งก่อนห้าถึงเนาะ เพียเพียเพียเออถึงอยู่ขึ้นสั่นนี่จ้ะ สอนอยู่ใต้ใบที่กันเดมาละนี่เนาะ คุณน่า ไหนล่ะ เห็นแวบแวบพอขึ้นมาทั้งนี้แล้วคือหาบ่เห็น หายไปไหนเนี่ย เอ๊บถึงบ่ถึงบ่ถึงถึงถึงแล้วจ้านี่ได้แล้วได้แล้วหน่วยซ้ำนี่ให้นางได้ใหญ่ต่อก่อนจ้ะนี่ เดี๋ยวนางก็ใหญ่อีกเหลือไว้ให้นางใหญ่จ้ะมีหน่วยหน่วยหลายอยู่เด้จ้ะ แล้วกำลังออกดอกอยู่ก็มี เพื่อนางทนหนาวได้เนาะมันยังบ่หนาวเนาะจ้ะ อุณหภูมิต่ำแต่ว่าก็บ่ได้หนาว บันไดดอก เพียเบิ่งดู อย่า มาซุนเดอร์ฟอร์ด ได้หลายแล้วแป๊บเดียว เพิ่นเก็บซอย อย่า boven ออกนู่น ใช่แล้ว ไหนเนาะ หน่อยหน่อย
Noi.
หน่อยหน่อย มะละหน่อยโอ้ดูมะระใหญ่อยู่กลางพุ่น หน่วยใหญ่อยู่กลางอย่า หน่วยใหญ่หน่วยใหญ่ ไหนอีกว่า นู่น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  ใช่ใช่ หาก่อนหาก่อน โอ้พี่อยู่ใต้ใบพี่
Noi.
อีกทวี หน่อยหน่อยยังมีหลายอยู่เด้นี่แม่
Kleine.
หน่อยหน่อยหลายอยู่จ้ะ นี่อีกที่รัก Boven อย่า ไหนว่าไหนว่าหาก่อนนะ ใช่ใช่
Hm?
อ่าฮะ หมดยังหมดยังหายากจังเลยนะ ใบมันสีคือก็ไอ ใบสีคือก็อันอหย่างก็หน่วยเนาะ อีกเดงดีบวานะ นี่ บวาเอาไว้พัน ไว้พันไว้พัน ไว้พัน นี่หน่วยหนึ่ง เครื่องบินมาอีกแหละ พี่ที่รัก ด้านหลังมีอยู่นี่ ดิกัน เฮีย โบฟน คานิดไป โบฟนฟักแมวโอเคเลยยะ นกเอ็น ลาก ใช่แล้ว ไอ้นก นกเอ็นโครโบฟนหรือเปล่าทเวน ใช่ใช่ หมดยังหมดยัง มีไหม เดี๋ยวหาฝั่งนี้ก็มีหรือเปล่า สงสัยจะหมดแล้วที่นี่เหลือแต่ลูกเล็กๆเหลือแต่ลูกเล็กๆไว้ให้โตก่อนโอ้นี่สอง นี่สองสอง สองสาม naast elkaar เลย Nog één boven ใช่ Boven ja ja
Ja, ja.
นี่ไง นี่เด้อจ้ามะระที่เก็บได้ ก็ได้หลายเติบอยู่เด้อจ้าเพีย เมืองถั่ว เดี๋ยวคลิปนี้จบลงแค่นี้ก่อนเด้อจ้า คลิปหน้าจะถ่ายอย่างอื่นมาให้เบิ่งใหม่อีก ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไปนะจ้า และขอบคุณที่ติดตามรับชม สวัสดีจ้า